บอร์ด Udyr หก Duelist Colossal นี่เป็นอะไรที่เล่นโคตรง่ายนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราได้เป็น Power Up Colossal ให้ Udyr เนี่ยเขามันแค่เปิดเป็น หก Duelist แล้วก็เล่นแอดแบก Udyr tank คือแม่งโคตรเก่งแล้วเว้ยทุกคน ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าวิธีการเล่นของผมมันจะเป็นยังไงนะครับ แล้วทุกคนก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้กันดูนะ โดยที่ต้นเกมเนี่ยผมได้เอาเป็นตัวของ Udyr มาก่อนนะ แล้วก็ตอนแรกอะผมไม่ได้คิดหรอกครับว่าผมจะไปเล่นตัวของ Udyr Colossal ไว้เดี๋ยวมันจะมีจุดเปลี่ยนอยู่ อันนี้คือผมแซมเป็นโชจินไปเลย แล้วก็หยิบเป็นแพนดอร่ามานะ ก็คือยังไม่ได้คิดหรอกครับว่าจะไปเล่นเป็น Udyr Colossus อะก็ตอนแรกที่ผมคิดว่าจะไปคือผมกะจะไปแบบ Sorcerer อะไรพวกนั้นนะครับ หรือไม่ก็แบบไคซงไคสะอะไรเงี้ยเออที่คิดๆตอนนั้นนะนะ แต่ก็เดี๋ยวมันจะมีจุดเปลี่ยนอยู่ครับที่ทำให้ผมไปบอร์ดนั้นนะนะ Udyr Colossal ตัวของหก Duelist นะครับ ก็วิธีการเล่นบอร์ดนี้ก็ของที่ควรจะมีให้ Udyr นะครับ ผมจะแนะนำเป็น สาม ชิ้นหลักๆเลย นั่นก็คือตัวของกากอยไททันแล้วก็สเตอร์แลกนะครับ โดยที่ตัวของไอ กากอยมันจะทำให้ Udyr มันโดนลุมอยู่แล้วใช่ไหมมันก็จะถึกมากยิ่งขึ้นนะเนาะแล้วก็ตัวของไททันคือมันจะทำให้ Udyr มันสามารถกัน ซี ซี ได้นะครับ แล้วถ้าเกิด Udyr มันกัน ซี ซี ได้มันก็จะ cast ได้เรื่อยแล้วมันก็จะฮิวเลือดเรื่อยๆ โดยที่ตัวของสเตอร์แลกมันก็จะทำให้ Udyr มี damage มานิดหนึ่งแล้วก็เมื่อเลือดเหลือประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะมันจะเด้งโล่มาให้ด้วยนะครับ มันจะทำให้ Udyr เราตายยากมากๆนะ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งที่ควรจะมีเลยนั่นก็คือตัวของ Kraken Fury ที่จะใส่ให้แอดนั่นเองนะครับ คือแอดมีแค่ Kraken ก็พอแล้วครับ อีก สองชิ้นจะเป็นอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับของ damage นะ แล้วก็ถ้าเกิดดีที่สุดก็มีเป็น Edge of Night ใส่ให้แอดจะดีมากๆนะ เพราะว่าแอดมันจะสามารถกันตายได้นะครับ อีกชิ้นหนึ่งก็เป็นอะไรก็ได้ครับ แล้วก็ของ Udyr สามชิ้นสำคัญเลยนั่นคืออย่างที่ผมพูดไปตอนแรกอะเนาะ และนี่คือจุดเปลี่ยนของผมตรงนี้เลยทุกคน ผมได้เป็นตัวของไททันแสงมาครับ จากแพนดอร่าที่ผมหยิบมาเป็น augment แรกอะนะ ได้ไททันแสงมาแล้วผมก็มี Udyr อยู่แล้ว ผมก็เลยคิดแล้ว เอ้ย หรือว่ากูจะไปบอร์ด Udyr Colossal ดี แล้วผมก็เลยตัดสินใจครับไปเลย โดยที่ผมจะเอาโชจินไปหมุนนะครับ จากแพนดอร่าเนาะให้มันออกเป็นไอเทมอย่างอื่นให้ที่จะใช้กับบอร์ดเราได้ ก็นั่นแหละผมได้เป็น Kraken Fury แล้วด้วยนะ รอบนี้นะครับนั่นคือธนูบวกผ้านั่นเองก็คือไปได้แน่นอนนะครับบอร์ดนี้ แต่มันจะใช้ธนูเยอะนิดหนึ่งนะบอร์ดนี้นะครับเพราะว่าเราต้องใช้ทำเป็น Kraken Fury ให้แอดเอ้ยแล้วก็ทำเป็นไททันให้ Udyr ด้วย แล้วผมได้เป็นกากอยให้ตัวของ Udyr แล้วด้วยนะครับก็คือบอร์ดเราค่อนข้างจะไอเทมดีมากๆนะ ก็ Udyr ผมของ สองชิ้นแล้วเหลือแค่หาเป็นสเตอร์แลกอีกชิ้นหนึ่ง Udyr เราก็จะไม่ตายแน่นอนนะครับ แต่ถ้าเกิดทุกคนอยากลองเอาไปเล่นตามอ่ะแล้วถ้าเกิดหาเป็นไอ power up ของ Colossal ไม่ได้จริงๆ ผมก็แนะนำเป็นพวก stand alone อะไรพวกนั้นก็ได้นะแต่ว่า Colossal น่าจะดีสุดแล้วครับ ก็ต้นเกมพยายามเก็บตัวของไอรี power up อ่ะมาไว้เยอะๆนะ เพื่อที่จะไปหาไอตัวของ Colossal นะครับ แล้วผมจะแนะนำอีกอย่างหนึ่งคืออันนี้สำคัญมากๆนะนั่นก็คือไอตัวของ power up นั้นอ่ะมันจะไม่ออกตอนรอบ stage สองนะครับ มันจะออกตอนเราประมาณเวลหกหรือเวลเจ็ดนี่แหละ แล้วก็อยู่ในช่วงประมาณ stage สามนะครับ ก็ timing ที่ผมจะแนะนำที่จะหา power up นั้นดีที่สุดก็ช่วงหลัง creep stage สามแล้วครับ ก็น่าจะดีที่สุดแล้ว เพราะว่าช่วงนั้นนะผมเจอบ่อยที่สุดแล้วนะ ช่วงก่อนหน้าแบบนั้นนะมันมีโอกาสที่จะไม่เจออยู่ แต่ผมรู้สึกว่าผมเจอตอนช่วงหลังไอเนี่ยหลัง creep อะบ่อยสุดแล้ว อันนี้ก็อยู่ที่ความเชื่อนะ <laughs> อันนี้จะเชื่อหรือไม่เชื่อผมก็แล้วแต่นะครับ แต่เล่นเกมไอเกมเนี้ยแม่งต้องอยู่กับความเชื่ออยู่แล้วใช่ปะล่ะ <laughs> ก็นั่นแหละครับหาช่วงประมาณเอ่อ stage สามไปปลายอ่ะแล้วก็ไม่ก็หลังแบบหลัง creep อะไรเงี้ยนะก็ลองหาดูช่วงนั้นนะครับ อันนี้ผมก็พยายามตั้งบอร์ดเป็น Duelist แล้วนะ โดยที่ผมจะเก็บตัว Duelist มาให้เยอะๆแล้วไอ้ Duelist หกอ่ะมันจะได้ตัวของกันความเสียหายด้วย มันจะทำให้ Udyr เราถึกมากยิ่งขึ้นนะ แล้ว Udyr เราซอยไวด้วย แล้วแม่งก็จะฮิวเรื่อยๆครับจาก skill ของมันอ่ะ คือแม่งโคตรเก่งนะครับ แล้วมัน cap board ง่ายมากๆเว้ย แค่ Udyr สองดาวอ่ะ มี power up Colossal แล้วก็แอดใส่ Kraken Fury แล้วก็มี item สองดาว คือแม่งการันตี top four ได้แล้วนะ จริงๆนะทุกคน บอร์ดนี้คือมันเล่นง่ายมากๆนะครับ แต่ถ้าเกิดเราสามารถไปจบเวลเก้าได้ ใส่เป็นเอ่อลีซินสองดาวได้ ใส่เป็นไซร่าได้อะไรเงี้ย มันก็จะการันตีว่าเราจะที่ หนึ่งที่ สอง ได้ไม่ยากเลยนะครับ แล้วมันจะมีการันตีอีกอย่างหนึ่งที่จะทำให้เราได้ที่ หนึ่งที่ สอง ได้แบบชัวร์ๆนะก็คือตัวของ Udyr สามดาวครับทุกคน แต่มันค่อนข้างจะหายากนิดหนึ่งอันนี้ผมก็ไม่ค่อยจะแนะนำให้ทำเท่าไหร่นะ แต่ต้องดูนะครับว่าล็อบบี้นั้นน่ะที่เราเล่นอ่ะมีคนเล่น Udyr เยอะไหมถ้าเกิดมีคนเล่นเยอะก็ สอง ดาวก็พอครับ แล้วก็ไปเล่นเป็นเซตสองดาวช่วยแทงค์แล้วก็ตัวของลีซินช่วงเวลเก้าแทนอะไรประมาณนั้นจะดีกว่าเนาะโอเค อันนี้ผมก็รอบวงนี้ผมได้เป็นตัวของเอ่อไอ้นี่นะเบลนะครับ เพราะว่าผมจะเอาไปทำเป็นสเตอร์แลกให้ตัวของ Udyr นั่นเอง คือ Udyr แม่ง undead แน่นอนนะครับ แล้วมาในรอบนี้คือผมเจอแอดฟรีๆโดยที่ไม่ต้อง roll อะไรเยอะตอนเวลหกโอ้โหหก Duelist อยู่ตรงหน้าครับทุกคน ผมบอกเลยว่าหลังจากเนี้ยคือ Udyr ผมมันจะไม่ตายแล้วทุกคนลองสังเกตได้เลยนะ หลังจากนี้คือ Udyr ผมไม่ตายแน่นอนครับ เพราะว่าไททันแสงแล้วก็ถ้าเกิดมีเซอร์แลกมาด้วยก็คือแม่งไม่ตายแน่ๆครับ ตอนนี้ก็คือเดี๋ยวย้ายของให้แอดก่อนนะ ลองสังเกตดูเลย Udyr ทั้งเกมเนี้ยไม่ตายเลยครับ ลองดูได้เลยสังเกตได้จริงๆ คือผมไม่ได้โม้นี่คือแม่งโคตรเกรียนเว้ย แต่ผมไม่ชัวร์ว่ามันจะไม่ตายหลังช่วงที่ผมได้ power up Colossal หรือเปล่าอ่ะ แต่ที่ผมสังเกตตอนที่ผมเล่นอ่ะ คือช่วงประมาณ stage สี่ขึ้นไปอ่ะ คือ Udyr ผมมันไม่ตายแล้วนะ แต่ช่วงนี้อาจจะตายอยู่เพราะว่า Udyr มันแค่ดาวเดียวอยู่นะ แต่ก็คือหก Duelist ตอน stage สามนี่คือแม่งการันตี win streak แน่นอนนะครับ แล้วก็ในรอบนี้ผมตัดสินใจหยิบเป็นตัวของเอ่อ power up ให้แอดนะ แอดที่ผมจะแนะนำให้ใส่ก็จะใส่เป็นพวก Double Strike หรือไม่ก็ Bullet Hell อะไรพวกนั้นก็ได้นะครับ อยู่ที่ว่าเราจะได้อะไรเนาะ หรือไม่ก็ไปเล่นเป็น Viego Reroll แล้วก็ใส่เป็น Power Up Colossal คู่กับ Udyr ก็ได้นะครับ แล้วก็ทำของให้ Viego อะไรเงี้ย แต่ผมแนะนำว่ามันน่าจะยากไปนิดนึง จริงๆ ใส่ Power Up ให้แอดก็ได้ เพราะว่าเราต้องเก็บ Power Up ไปรีให้ตัวของ Udyr ค่อนข้างเยอะแล้วอ่ะ มันมีโอกาสที่จะไม่เจอ Colossal ให้ตัวของ Viego เท่าไหร่หรอกครับ เพราะว่านั่นแหละเก็บ Power Up ไปรีให้ Udyr จะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดอะเนาะ แล้วมีคนเล่นเป็นไคสะเมนเทอร์นะครับ ซึ่งผมโดนตัดตัวของ Udyr แน่นอน แต่ว่าเราจะมีวิธีการ roll ที่จะให้ Udyr สามดาวได้อยู่นะ โดยที่ผมจะน่าจะหยิบ dupe อะ <laughs> รอบหน้านี่ผมน่าจะหยิบโดบครับ แล้วผมทำเป็นตัวของ Kraken Fury สองอันให้แอดไปเลย อีกชิ้นหนึ่งก็นั่นแหละครับ แนะนำเป็น Edge of Night ก็ได้ หรือไม่ก็กุนซูก็ได้นะ แต่เหมือน Udyr มันจะรักผมว่ะ เดี๋ยวผมยังไม่ซื้อ สอง ดาวตอนนี้นะ เพราะว่าผมจะหาตัวของ Power Up Colossal ก่อน ถ้าเกิดไม่เจอผมจะขายทิ้งแล้วก็หาใหม่นะครับ เออเดี๋ยวลองหาดูก่อนนะ อันนี้คือมีที่รีอีกอันหนึ่งเดี๋ยวลองมารีดูก่อน ถ้าเกิดเจอก็เดี๋ยวซื้อ ถ้าเกิดไม่เจอก็เดี๋ยวขายซื้อใหม่แล้วเรียบร้อยไง Colossal มาแล้วครับ ก็เลยซื้อเป็น สอง ดาวไปเลย ก็คือการันตีเลยว่าหลังจากนี้ Udyr เรามันไม่ตายแน่นอนทุกคน โคตรจะบ้ารอบนี้ผมตัดสินใจขึ้นเป็นเวลแปดนะ เพราะว่าผมมีตัวของ Colossal นะครับ มันเลยอ่าเสียช่องไปช่องหนึ่งผมก็เลยต้องขึ้น แปด เพื่อที่จะลงเป็น หก Duelist เหมือนเดิมนะครับ แล้วอันนี้ผมเลือกที่จะอัปเกรดตัวของกากอยเป็นกากอยแสงนะครับ จากที่ได้มาในรอบคีปคือ Udyr ของแสง สองชิ้นน่ะไอ้เหี้ยมันจะตายยังไงวะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันเลยหลังจากนี้คือผมน่าจะ win streak ยาวๆแล้วครับก้มหน้าก้มตา roll หา Udyr สามดาวให้ได้คือการันตีที่ หนึ่งแล้วแน่นอนนะครับล็อบบี้นี้ แต่ว่ามันมีคนเล่นกับเราอ่ะ ตอนแรกผมก็คิดอยู่ว่าผมจะไปเล่นเวลเก้าไป cap board เวลเก้าดี หรือว่าจะอยู่เวลแปดแบบเนี้ยแล้วก็ roll Udyr ให้ สาม ดาวเลยดี แต่ตัวเลือกที่ดีที่สุดก็คือหา Udyr สาม ดาวครับ เพราะว่าบอร์ดเราแม่งโคตรจะรวยด้วยนะตอนนี้นะครับ แล้วก็ Udyr เราออกเยอะแล้วด้วยนะ ออกมา สอง ดาวแล้วด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวลองมาหาเอ่อ augment ที่ สาม ดูว่ามันจะออกเป็น Champion Duplicator ให้เราไหมนะ เหมือนจะไม่มีนะครับ ผมเลยหยิบเป็น Water Lotus แล้วกัน เพื่อที่จะให้บอร์ดเรามันสามารถคีได้นะครับ และหก Duelist เราอ่ะ ถ้าเกิดเอ่อมันได้ตีอ่ะยังไงแม่งก็คีอยู่แล้วนะครับ แล้วแม่งก็จะเก่งมากยิ่งขึ้นนะนะ ตอนนี้ผมก็ roll หาแอดสองดาวให้ได้ก่อนนะครับมาดูกันว่าจะเจอไหมนะ แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสแล้ว ตอนนี้คือ Udyr ตอนนี้มันไม่ตายแน่นอนครับ ถ้าเกิดแอดผมไม่ตายอะยังไงบอร์ดผมก็ชนะได้ทุกบอร์ดจริงๆนะ <laughs> แม่งโคตรจะเกรียนนะครับ มาครับ slow roll กันต่อเราเจอ Udyr เพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับ เราเจอแอดเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวตรงนี้แอดแพ้เรียบร้อยนะ แต่เวียโก้นี่ผมตัดสินใจที่ไม่เก็บนะ เพราะว่าผมไม่มีของให้มันด้วยนะครับ ก็ให้มันเป็น สอง ดาวไปเนี่ยแหละแล้วเจอ Udyr ตัวที่ หก ไปแล้ว ผมเลยตัดสินใจแล้วว่ากู roll Udyr สาม ดาวแน่นอนตานี้ เพราะว่าแม่งออกโคตรเยอะนะครับ แล้วก็แอดเรายังไม่สองด้วยนะ แต่ Udyr ออกมา หก แล้วนะครับ ไม่รู้ว่าไอคนที่เล่นไคสะเมนเทิร์นอะได้ Udyr ไปเท่าไหร่ แต่คือเราออกโคตรเยอะ ยังไงผมทำสามดาวได้แน่นอนนะครับตานี้ คือไอ comp เนี้ยผมไม่รู้จะอธิบายอะไรเยอะเลยเว้ย คือวิธีการเล่นมันมีแค่นี้จริงๆนะ ก็คือจำจำไว้หลักๆ ก็มีอยู่ประมาณไม่กี่ข้อแหละครับ ข้อแรกก็คือ เก็บไอตัวของรี power up ไว้เยอะๆนะ เพื่อที่จะมาหา Udyr ตอนรอบประมาณสามปลายๆ stage สามปลายๆครับสามขีดสี่ สามขีดห้า สามขีดสี่ไม่ได้เป็นรอบวงล้อสามขีดห้า สามขีดหก สามขีดเจ็ดอะไรเงี้ยมันจะออกอยู่ราวๆนี้แหละ ผมรู้สึกว่ามันออกบ่อยที่สุดนะ แล้วก็พยายามหาของให้ได้ สาม ชิ้นให้ Udyr นะครับไททันสเตอร์แลกกากอย แล้วก็ของหนึ่งของหนึ่งชิ้นที่มีให้แอดนั่นคือตัวของ Kraken Fury ที่ควรจะมีนะ คือวิธีการเล่นแม่งแค่นี้จริงๆ และที่เหลือก็ก้มหน้าก้มตา roll ไปครับ แล้วถ้าเกิด roll hit จริงๆ Udyr สองแล้วแอสสองแล้ว แต่ว่า Udyr คิดว่าจะน่าจะทำสามไม่ได้ก็ขึ้นเวลไปครับไปเล่นเป็นลีซินสองดาว แล้วก็เซตสองดาวในการช่วยแทงท้ายเกมนั่นเองนะ ก็แค่นี้เลยครับวิธีการเล่นบอร์ดนี้แม่งง่ายจริงๆครับ <laughs> ผมไม่รู้จะอธิบายอะไรเยอะเลยคือ comp นี้แม่งเล่นโคตรง่ายแล้วแม่งโคตรเก่งด้วยเว้ยทุกคนสามารถเอาไปเล่นแบบสแปมเพื่อที่จะเก็บ rank ได้เลยนะ มีเพื่อนผมอ่ะมันเล่น comp เนี้ยสแปมเก็บ rank มาได้ แอล พี ประมาณ สี่ห้าร้อย แอล พี แล้วมาเล่าให้ผมฟังครับ คือแม่งเก่งจริงๆนะ อันนี้ผมการันตีแล้วว่าแม่งเก่งจริงๆ Udyr แม่งโคตรจะถึกนะครับจาก Power Up Colossal เนี่ยคือแม่งไม่ตายจริงๆเว้ยทุกคนลองสังเกตได้เลย ผมไม่ได้โม้เลยจริงๆนะว่า Udyr มันไม่ตายทั้งเกมอ่ะเดี๋ยวลองดูได้เลยครับทุกคน มาครับ roll กันต่อดีกว่า ตอนนี้ผมก็พยายามตัดตัว สาม บาทออกจากใน pool นะ เพื่อที่จะให้มีโอกาสเจอ Udyr เยอะที่สุดนะครับ แล้วเจอแอดเพิ่มมาอีกนะครับตรงนี้แล้วเจอลีซินด้วยลีซินเนี่ยผมแนะนำว่าถอดใส่แทนไอตัวของไอ้นี่ก็ได้นะไคสะก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดไคสะมันเก็บ stack มาเยอะ ก็สามารถไปแทนเป็นตัวของ จี พี แทนก็ได้นะครับ ตัวของลีซินนะนะ อยู่ที่ว่าเราจะแทนอะไร แต่ผมไม่แนะนำให้แทนเคลเท่าไหร่นะ แต่ช่วงเวลแปดเนี่ยสามารถแทนเคลไปได้ก่อนนะครับ เคลอ่ะมันจะเก่งมากๆนะตอนช่วงเวลเก้านะครับ คือ skill มันจะอัปเกรดถึงขั้นสูงสุดไง คือผมไม่แนะนำให้ถอดเคลเท่าไหร่ถ้าเกิดเราขึ้นเวลเก้าได้นะ แต่ถ้าเกิดอยู่เวลแปดเงี้ยก็สามารถเอาลีซินแทนเคลไปได้ก่อนนะ แต่ถ้าเกิดไคสะเก็บ stack มาเยอะมันก็จะมี damage มากๆนะครับ ก็มันอยู่ที่ว่าเราอยากถอดอะไรแหละ แต่ที่ผมจะแนะนำจริงๆก็คือ จี พี แหละครับ ที่ผมมองว่า ไม่ค่อยมีประโยชน์สักเท่าไหร่ แต่จริงๆมันก็แทงได้นะเว้ย บางทีมันก็ฟาร์มเงินให้เราได้ด้วยอะ <laughs> ตรงนี้มันค่อนข้างจะเลือกยากนิดหนึ่งนะว่าทุกคนอยากจะแทนอะไรอะเป็นผมผมคิดว่าผมน่าจะแทนไคสะนะ ถ้าเกิดไคสะมันไม่ได้ stack เยอะครับ ผมน่าจะแทนไคสะแหละ <laughs> ค่อนข้างจะตัดสินใจยากนิดหนึ่งนะลิซินผมก็จะแนะนำเป็นของ fighter ทั่วไปเลยครับไททันบัตเตอร์เซอร์แลกอะไรพวกเนี้ยใส่ไปครับไอตัวของลิซินนะไม่ได้ซีเรียสอะไรมากครับ แต่ที่จะซีเรียสก็คือตัวของ Udyr ครับที่จะมีควรจะมีของ สาม ชิ้นนะนะ แล้วก็ตัวของแอดนะครับที่ควรจะมี Kraken Fury อย่างน้อยสักอันหนึ่งนะ อันนี้คือสำคัญมากๆนะครับในบอร์ดเนี้ย มาครับ roll กันต่อดีกว่าเงินมีอยู่แปดสิบกว่าบาทแล้วเจอ Udyr เพิ่มอีกสองตัวตรงนี้ขาดอีกแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ Udyr เราจะสามดาวแล้วเอ๊ะออกโคตรเยอะเลยเว้ยทุกคน Udyr เหมือนมันจะเลือกเรานะรอบนี้นะครับ <laughs> ตัวเดียวออกหน่อยเว้ย ออกหน่อยเว้ยผมเลือกที่จะ roll ดาวเลยนะเพื่อที่จะให้มันสามดาวนะครับสักเหลือประมาณยี่สิบบาทแล้วกันไม่รู้ว่าจะออกหรือเปล่านะ ออกหน่อยเถอะขอร้องเจอลีซินแพ้นะครับตรงนี้แล้วเหมือนจะเหมือนจะเหมือนจะไอ้เหี้ยไม่เจอ โดนล่อซื้อว่ะเอ้ยจริงๆผมเก็บเงินห้าสิบแล้วค่อย roll ก็ได้เนี่ยผมใจร้อนเนี่ยเออผมอยากจะให้มันฮิตไปเลยครับนั่นแหละโดนไงโดนเกมเล่นเขาแล้วนะครับไม่เจอแล้วตัวสุดท้ายเงินเหลือสิบบาทเลยแต่คือบอร์ดเราไม่ได้ใช้เงินเยอะเลยครับทุกคน <laughs> ใช้ดวงเป็นส่วนใหญ่นะหา Colossal ให้ Udyr ได้ก็คือจบแล้วแล้วคือทำ Udyr สามดาวได้ก็คือหวานเจี๊ยบปรับปรับเป็นเรื่องก็คือการันตีที่หนึ่งที่สองแน่เว้ยทุกคนถ้าทำเงื่อนไขตามที่ผมบอกได้ครบนะแต่ตอนนี้คือแต่ละคนเลือดใกล้จะหมดกันแล้วนะครับเหลือกันหลักหน่วยหลักสิบ <laughs> เราเลือดเก้าสิบโดดๆอยู่คนเดียวเลยเดี๋ยวมา roll กันต่อดีกว่าครับขอ Udyr ตัวสุดท้ายหน่อยให้มันจบๆไปครับเกมนี้มันจะได้ การันตี win เลยผมจะได้สบายใจนะเหมือนจะ ไม่เจอสักทีแล้วไซล่าซื้อไหมไม่ซื้อด้วยนะครับหา Udyr และเรียบร้อยฮิตสักทีขายอะไรดีคิดอยู่นะครับขายเคลดีไหมแอบลังเลนะเพราะว่าเคลมันเล่นตอนเวลเก้าเก่งนะครับผมเลยอ่ะโอเคใจเย็นก็ได้ล็อก shop ไว้ก่อนแล้วกัน <laughs> จริงๆผมขายแกงแพงก็ได้นะเออแต่ว่านั่นแหละผมไม่อยากขายอะไรเลยเว้ยตัว Duelist มันมีประโยชน์ทั้งนั้นเลยและไคสะผมน่าจะเก็บ stack มาเยอะด้วยนะช่วงต้นนะครับอาจจะมี damage จากประมาณสิบ สิบหน่วยหรือไม่เอ้ยสิบเปอร์เซ็นต์หรือไม่ก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยอะผมเลยเลือกที่จะไม่ขายแล้วกันตัดใจขายไม่ลงนะแต่ละตัวนะครับ จี พี นี่บางทีมันก็ last shot ได้แล้วมันก็ drop เงินให้เราด้วยเออผมเลยตัดสินใจไม่ได้สักทีว่าจะเปลี่ยนตัวอะไรแทนนะนะตอนนี้ผมเลยตัดสินใจ ถอดเคลไปก่อนแล้วกันตอนเวลแปดนะเดี๋ยวพอขึ้นเก้าได้แล้วค่อยใส่เคลนะครับส่วนในรอบวงนี้ผมหยิบเป็นตัวของ คิว เอส แล้วกันเอาไปใส่ลีซินนะลีซินเราจะได้มีของสามชิ้นนะครับแล้วก็ลีซินเราก็จะเก่งมากยิ่งขึ้นนั่นเองเพราะว่ามันจะมีการซีซีด้วยแต่จริงๆไททันมันการซีซีได้แล้วนะแต่ว่ามันต้องเก็บ stack นะครับเก็บให้ครบถึงยี่สิบห้าก่อนนะมันถึงจะการซีซีเนาะมันจะอยู่ในช่วงประมาณสิบห้าวิหลังแหละสิบห้าวิแรกเราก็จะได้การซีซีจาก คิว เอส นะ อันนี้คือวิธีการ position ของ comp นี้นะครับเอาทุกตัวมาไว้แถวหนึ่งแถวเอ้ยแถวสุดท้ายแล้วก็แถวรองสุดท้ายให้หมดเลยแล้วก็เอา Udyr โดดๆไว้ตัวเดียวเลยครับคือให้มันโดนลุมยำแบบกี่ตัวก็ได้อะให้ได้ทั้งบอร์ดเลยครับยังไงแม่งไม่ตายแน่นอนอันนี้คือวิธีการโพที่ถูกต้องอะนะ <laughs> เดี๋ยวมาดูกันครับว่า Udyr มันจะตายไหมนะหลังจากนี้นะครับคือไม่ไม่ตายจริงๆเว้ยคือแม่งโคตรเกรียนอะ Udyr Colossal อะไม่รู้ว่ามันถึกอะไรขนาดนั้นนะนะ มีคนทักนะครับว่าขอดูห้าบาทสามดาวก็เดี๋ยวเป็นคลิปหน้าแล้วกันห้าบาทสามดาวนะเดี๋ยวมีมาให้ดูนะครับจะเป็น comp อะไรห้าบาทสามดาวนี้ไม่ spoil แล้วกันแต่มีมาให้ดูแน่นอน <laughs> คลิปนี้เอาเป็น Udyr อมตะไปก่อนแล้วกันนะครับ <laughs> คือ Udyr แม่งไม่ตายเลือดไม่ลดด้วยซ้ำมาทุกคนดูดิเห็นปะไม่ใช่คือแม่งโคตรเกรียนนะครับแล้วของผมแม่งโคตรบ้าด้วยแหละตาเนี้ยของแสงสองชิ้นน่ะมันจะตายยังไงใช่ปะล่ะ damage คือแม่งมากกว่าแอดด้วยซ้ำอ่ะโคตรจะเก่งนะครับ Udyr Colossal ผมไม่รู้จะพูดอะไรเลย comp นี้คือมันเล่นโคตรง่ายเลยจริงๆแล้วก็เหลือสองคนสุดท้ายแล้วนะครับคือทุกคนสังเกตบอร์ดผมดิ value แม่งไม่ได้เยอะเลยนะมีแค่ Udyr ที่สามดาวอะตัวที่เหลือแม่งสองดาวอ่ะแล้วลีซินผมยังไม่สองดาวด้วยซ้ำผมอยู่เวลแปดแค่ Udyr สามดาวตัวนี้คือ <laughs> คือแม่งไม่ตายแล้วล็อบบี้ดิชนะชัวร์ๆนะครับเลือดเก้าสิบแพ้ทั้งเกมไปประมาณสองรอบมั้งแล้วบอร์ดผมตอนนี้คือขาดทั้งตัดฮิวขาดทั้งเจาะเกราะเลยนะครับแต่อย่างที่ผมพูดอยู่ประจำนะครับว่าถ้าเกิดบอร์ดเรา damage พอตัดฮิวไม่จำเป็นนะครับเจาะเกราะไม่จำเป็น <laughs> แต่จริงๆมันควรจะมีนะมันควรจะมีทุก comp นะครับตัดฮิวกับเจาะเกราะเนี่ยสำคัญมากๆนะถ้าเกิดเราไม่มีตัดฮิวกับเจาะเกราะบางทีเรามีโอกาสที่จะแพ้ได้นะครับอันนี้ผมไม่รู้จะถอดอะไรดีนะทุกคนผมเลยใส่แม่งทุกตัวเลย Duelist นะครับ <laughs> แต่จริงๆอ่ะสล็อตเวลเก้าที่เป็นบอร์ด Colossal เนี้ยมันจะเป็นสล็อตของไซล่าเว้ยทุกคนไซล่ามันจะ buff ความเร็วโจมตีทั้งทีมอะเนาะอืมไม่รู้จะถอดอะไรเลยจริงๆตอนนี้ผมเลยใส่แม่งทุกตัวไปเลยแล้วกันนะครับเลือกไม่ได้สักคน <laughs> ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าฝั่งตรงข้ามที่เป็นเคนเน่น reroll ไม่ใช่ reroll ดิเพราะว่าเขาได้ไอตัวของอ่า augment ที่แจกตัวมาเลยอ่ะแล้วก็ได้เป็น augment ฮีโร่ด้วยจริงๆผมโคตรจะอยากเล่นเลยเว้ยไอ augment เนี่ยผมจำชื่อมันไม่ได้นะ Protagonist หรืออะไรนี่แหละคือผมโคตรอยากจะเล่นเลยผมโคตรอยากจะทำคอนเทนต์เลยแต่ว่าไม่เจอสักทีนะเออเสียดายนะครับเดี๋ยวมีคือมาให้ชมแน่นอนแต่ฝั่งตรงข้ามคือไม่ไหวนะครับไปเลยสู้ Udyr ไม่ได้กดยอมไปเลยแล้วกัน <laughs> โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะคือผมไม่รู้จะอธิบายอะไรเยอะเลยอะคลิปมันอาจจะสั้นนิดหนึ่งนะเพราะว่ามันง่ายจริงๆแล้วไอ้ comp เนี้ยคือวิธีการเล่นแม่งง่ายจริงๆนะครับก็ลองเอาไปเล่นกันดูผมว่ามันไต่ rank ได้แบบชิวๆแน่นอนก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับคำพูดคำจาใดไม่สุภาพก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ใครที่อยากจะเติมเกม ผมก็ขอแนะนำร้านเติมเกม Over Top Up ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้เล่นมือถือหรือ พี ซี Over Top Up ก็สามารถเติมให้คุณได้ มั่นใจได้เลย เพราะมีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คน จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เปิดมานานกว่า ห้า ปีรีวิวแน่น ๆ แน่นอน ใครที่สนใจสามารถกดได้ที่ลิงก์ใต้ description ผมได้เลยนะครับ เติมด้วยตัวเองก็ง่าย หรือจะเติมกับแอดมินก็ได้เหมือนกัน เติมเกมให้คุ้มต้องเติมที่ Over Top Up รับรองไม่มีผิดหวังแน่นอน